พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญ ที่ชาวพุทธเรา ควรจะทำความเข้าใจ ว่ามันสำคัญยังไง จริงๆราชการน่าจะหยุด แทนที่จะไปอยู่วันจันทร์ มันชดเชยน่าจะวันชดเชยวันนี้ มันควรจะหยุดวันในสมัยก่อนเราเป็นเด็กวัด เรียนหนังสือมา ประถมมัธยมเขาก็หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ไอ้วันโกนวันพระ มันก็ตรงกันพอดี ก็เหมาะกับชาวพุทธ แต่ตอนหลังมารู้มาเปลี่ยนมาไงไปเอาใจ พวกเขาหยุดวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาไปไหน มันก็กับพวกศาสนาอื่นเราไปเอื้อเฟื้อเขาแต่เราทิ้งของเรา เห็นไหม เพราะงั้นผู้ปกครองบ้านเมืองไม่มีความเข้าใจ มันก็พา ฐานะเป็นชาวพุทธ มันก็จะมีอยู่2 วัน คือวันอาสาฬหะกับวันวิสาขะ แต่ว่าวันมาฆะเนี่ยเป็นเรื่องของ เรื่องของ พุทธเจ้าที่จะสอนพระจริงๆก็เกี่ยวกับญาติโยมเหมือนกัน ท่านสอน แต่พรุ่งนี้ เป็นวันอะไร อาสาฬหะ มันทำกันยังไง หลังจากพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ อะไรอริยสัจใช่ไหม ความจริง มันก็สละกิเลสออกหมด เพราะนั้นจิตก็บริสุทธิ์ เพราะนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เป็นบุคคลแรกมนุษย์ธรรมดาบุคคลแรกที่พัฒนาชีวิตได้สูงที่สุด คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เป็นอมตะ ใช่ไหม หลังจากท่านนั้นแล้วท่านก็ยังต้องการที่สั่งสอน ทีนี้ท่านก็จะสั่งสอนใครอ่ะ จะไปสอนใครท่านก็ดูว่าจะไปสอนอาจารย์อาจารย์ก็เพิ่งเสียชีวิตไป สัก2-3 วันก็เลยไม่ได้สอนอาจารย์ทั้งสองคน ท่านก็ยังบอกโอ้เสียดาย อาจารย์เพราะอาจารย์นี่ ได้อรูปฌานอายุจะยืนมากพระพุทธเจ้ามาโปรดอีกกี่พระองค์ไม่รู้ฝ่ายจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นพรหม อรูปพรหมจะอายุยืนมาก นับกันเป็นอสงไขยอสงไขยก็คือนับไม่ได้ ทางคณิตศาสตร์ก็บอกว่าเท่ากับ10ยกกำลัง140ก็คือ1ตามด้วย0 140ตัวเนี่ยนับได้ไหม <laughs> มันเท่าไหร่ ล้านล้านล้านใช่ไหม ล้านล้านประมาณ20เท่าไหร่28 ครั้งนะมัน <laughs> ล้าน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 ไป ปี ไม่ได้ มันท่านก็ดูใครล่ะก็เห็นพวกปัญจวัคคีย์ท่านก็มาสอน เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือสอนก็คือธรรมจักรพัฒนสูตรก็คือสอนเรื่องอริยสัจนั่นแหละ ว่าด้วยเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านเห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยอายุมันไม่ยืนเท่าไหร่นัก เพราะนั้นจะไปสอนเรื่องอื่นมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะมนุษย์เรามันต้องมีทุกข์อยู่แล้วทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายจากใช่ไหมความพลัดพรากจากกันความไม่สมหวังอะไรต่างๆดังนั้นก็สอนวิธีที่จะดับทุกข์ การดับทุกข์ก็คือใช้ มรรคองค์แปด ซึ่งเวลาฝึกจริงๆเขาก็ย่อเป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาตัวนี้แหละ เพราะนั้นพวกคนเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องจับตรงนี้ให้ได้ไตรสิกขาเพื่อไปฝึกเด็กฝึกอะไร ไปพื้นฐานของการศึกษา ของเราเนี่ยไปเอาพื้นมาจากไอ้พวกนักปรัชญาตะวันตกมันหมด ซึ่งผลสุดท้ายการศึกษาก็ล้มเหลวกันทั้งโลก ถ้าการศึกษาถูกนะโลกมันไม่โลกมันต้องสงบ ใช่ไหมไอ้นี่มันไม่สงบ มีแต่เอารัดเอาเปรียบกันอะไรต่างๆทั้งหลายแหละ ธรรมชาติแวดล้อมก็เสียหายหมด เพราะนั้นไม่ใช่การศึกษามันผิดเพราะนั้นต้องเปลี่ยน ก็ต้องหันมาศึกษา ไตรสิกขาให้เข้าใจจะไปฝึกยังไงทำยังไงเป็นฐาน วิชาของโลกมันก็ดีอยู่แต่ต้องภายใต้ ฐานของไตรสิกขา เพราะพระพุทธเจ้าท่านรู้สัจธรรมของโลก เราจะอยู่กับสัจธรรมของโลกก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยแหละเราจะอยู่กับพวกนี้ได้ยังไง ศึกษามา การศึกษาเรามาเพื่อจะอยู่กับไอ้ความทุกข์นี้ได้ยังไง เพื่อไม่ให้ทุกข์ เพราะนั้นท่านบอกว่าทุกข์เนี่ยเรากำหนดรู้ไม่ใช่มีทุกข์ไว้เพื่อทุกข์ หาเหตุมันเพราะอะไรแล้วก็แก้ปัญหามันก็ได้เกิดสติปัญญา ต่อไปพอเกิดเช่นนี้ปั๊บมันก็ไม่ทุกข์อันนี้เพราะเราไม่รู้ไง เห็นทุกข์มาก็เลยทุกข์ไปมีอะไรมาก็ทุกข์ไม่ใช่ มันต้องหาเหตุทำไมอ่ะ มันเพราะอะไรหาทางที่ผู้ชาติต้องให้ทางแล้ว นี่เราไม่เอาเนี่ยพอทุกข์อะไรมาก็ทุกข์โวยวายไปมันไม่ใช่ พระเจ้าท่านบอกไม่ได้มีทุกข์ไว้เพื่อกำหนดรู้แล้วก็หาทางที่จะแก้ทุกข์ท่านก็ให้ทางหมดแล้ว เพราะนั้นถ้าระบบการศึกษาเราอิงตัวนี้แล้ว บ้านเมืองเราหรือโลกเราก็น่าจะ มีความสงบมากกว่านี้ที่สันติไปนี้นี่ไปดูอะไรดูอะไรอะไรก็โอ้มันมีแต่ มันจะอยู่กันยังไงอยู่ยังไงเพราะนั้นเด็กสมัยใหม่ใช่ไหม บางคนคิดมากก็เศร้าเป็นโรคจิตโรคประสาทเยอะ ไปหา แก้ความเศร้าก็ไปติดยาบ้างอะไรบ้าง หรือบางทีก็อยากมีนู่นมีนี่ไม่มีก็ไปขายค้ายามันก็เกิดมาจากความ ไม่รู้เท่านั้นก็เรื่องของการสั่งสอน การเรียนการสอน ซึ่งไป ใช้เขาเรียกว่าใช้ไอ้ แนวทางมันไม่ถูก เราไปยึดแนวทางตะวันตกตะวันตกก็ถือว่า มือขยาวสาวด้าวสาวเอา ใช่ไหม ผู้แข็งแรงนั้นก็อยู่ผู้อ่อนไปก็เป็นทาสไป เขาก็มองแค่นั้น ไม่ได้มองแบบผู้เจ้าผู้เจ้ามองมนุษย์มันทุกข์มันจะแก้ทุกข์ยังไง อีกทีนึง เพราะนั้นวันสำคัญก็เนี่ย เราก็ ผู้บริหารบ้านเมืองเราก็ไม่สนใจก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง คนทุกข์ยากขนาดนี้มันก็ต้องรู้ว่ามันควรจะเปลี่ยนแปลงด้วยอะไร ควรจะให้เวลา กับผู้ที่มาได้มาฟังอรรถฟังธรรมจากใครจากพระเจ้า จากครูบาอาจารย์ ใช่ไหม มาพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้แล้วมาพรุ่งนี้มันจะได้ฟังอะไร ใช่ป่ะ มันก็ไม่รู้มันควรจะมาก่อนอะไรเนี่ยมาเตรียมตัวก่อน วันวิสาขะก็เหมือนกันก็วันสำคัญ เพราะนั้นจริงๆสมัยก่อนเขาหยุด คนโกนวันพระเนี่ยมันถูกแล้ว ของเราอาจจะนั่นไงเฉพาะวันสำคัญนี่ก็หยุด วันโกนวันพระ นอกนั้นก็หยุดตามชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ได้ นี่พอดีมันมีปัญหาอะไรต่างๆก็โทษอะไรเนี่ย โทษอะไร จริงๆก็โทษการศึกษาแหละ สังคมไม่ดีอะไรไม่ดีก็โทษการศึกษาเท่านั้นเพราะนั้นใครเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องรับ ไปก่อน ก็ต้องไปไล่กันไปเรื่อยๆ จะต้องไปปรับปรุงเรื่องของการศึกษา แนวคิดเขาเรียกที่ว่าอะไรเขาเรียกอะ ภาษาทางนั่นเขาเรียกว่าอะไร ข้อเท็จจริง หรือธรรมชาติ ธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะของมนุษย์มันเป็นยังไง เพราะนั้นเราจะ จัดการศึกษาเราก็ต้องอิงธรรมชาติที่แท้จริงเขาเรียกสัจธรรมของโลกอ่ะ ตะวันตก ไม่รู้จักสัจธรรมโลกนักปรัชญามันแค่เก่งความคิดแต่ว่าโลกมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้น่าอย่างนี้ไม่ใช่แต่ผู้เจ้าท่านเห็นความจริงของโลก เพราะนั้นท่านสร้างหรือเทศนาหรืออะไรขึ้นมาโดยอิงสัจธรรมของโลกเพราะโลกนี้มันทุกข์ ไม่ใช่เป็นโลกที่สมบูรณ์ โลกนี้ไม่สมบูรณ์แต่นี้เราก็อยู่กับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ได้ยังไงไม่ทุกข์ ท่านก็หาทางให้แล้วแต่คนก็ไม่สนใจกัน เฉพาะเรื่องนี้แหละเพราะเรื่องการศึกษา แม้กระทั่งทางพระเราเองก็ยังบกพร่อง สมัยก่อนไม่จะเรียนแต่ไม่ได้ฝึกปฏิบัติมันก็เลยไม่เข้าถึงความจริง หรือสัจธรรมของโลก มันก็เลยนั่นเนี่ยได้ถ้าเราไม่ได้มีอาจารย์มั่น อาจารย์เสาอาจารย์มั่นหรือหลวงตามหาบัวเนี่ยเราก็ยังต้องเละเทะ ไปกว่านี้อีกอันนี้มันยังดีบางคนก็สนใจก็ยังได้ไปพูดเอาตัวรอดได้ แต่นี้มันก็ต้องเอาตัวรอด กันเยอะๆใช่ไหมเพราะเราเป็นชาวพุทธ อย่าให้เหมือนที่หลวงตาว่ามันพุทธผีนะไม่ได้พุทธแน่จริงพุทธผู้รู้ พุทธที่ไม่เข้าใจจริง ไปสนใจอย่างเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไปสนใจอะไรไม่รู้ พระอะไรไม่รู้เห็นถูกกิเลสกูก็ไปแล้ว แต่แล้วก็ผิดหวังกันกลับมาไม่รู้กี่องค์แล้ว พาให้ชาวพุทธเราผิดหวังกันมันกี่ใครละตั้งแต่ เราจำได้เนี่ยมากัน ผิดหวังกับพระมาเท่าไหร่แล้ว ที่ฝึกฝนไม่ดีอ่ะ เห็นมีสมาธิเห็นมีฤทธิ์มีเดชมีอะไรก็เอาเลยไปมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายของ พุทธศาสนา จุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาก็คือเพื่อปล่อยปละละวางเข้าใจ สัจความจริงของโลกหรือธรรมชาติ แล้วก็ปล่อยวาง แค่นั้นเอง ไม่ใช่มายึดไว้มีอะไรก็ยึดยึดยึดใช่ไหม คนเราเรียนหนังสือหนังหายิ่งเรียนมากเท่าไหร่ยิ่งอยากได้มากเท่านั้นมันใช่หรือ เรียนมากมาเพื่อที่จะเอื้อเฟื้อ ได้มาก็ช่วยเหลือจุนเจือกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทานน่ะ อันนี้สงส์ของทานน่ะ ก็เพื่ออะไรเพื่อความร่มเย็นของ สังคม ถ้าไม่ช่วยเหลือกันต่างคนต่างนั่นแล้วมันจะนั่นได้ยังไง ใช่ไหม คนที่เขาหาไม่ค่อยได้เขาก็มองเขากำลังเกลียดพวกที่มีอยู่มีกินอย่างดีเขาอยู่ยังไม่นั่นมันก็สังคมมันก็ มีปัญหา ก็เบียดเบียนกัน ทีนี้ถ้าผู้นั่นไหมสมัยอย่างสมัยโบราณเนี่ยไหม เวลาเขาแต่งตั้งเศรษฐีเนี่ยเขาแต่งตั้งจากใครรู้ป่ะ ผู้ที่ใจบุญสุนทานที่คอยช่วยเหลือเขา มีเงินมีทองเขาจึงตั้งเป็นเศรษฐีเพราะนั้นพวกนี้ก็จะมีหน้าที่ดูแลประชาชนทั้งหมด ขนาดเมืองโกศลพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยไม่มีเศรษฐียังต้องขอจากเมืองมคธไป เอาเศรษฐีไป เวลาย้ายก็ย้ายกันทั้งหมู่บ้านไปเลย ไปอะไรต่างๆบ้านเรานี่เรียกเศรษฐีเศรษฐีเนี่ยมันไม่ใช่ เศรษฐีนี่มันมีที่มาอยู่ ก็คือผู้ที่ใจบุญสุนทานคอยช่วยเหลือคอยอะไรต่างๆแล้วพวกนี้ก็จะเป็นเศรษฐีไปเรื่อยๆจะมีแล้วกินคนเดียวผู้เจ้าว่าไงรู้ป่ะ <laughs> มันจะไปอบายมันจะกลายเป็นเปรต หาเงินหาทองไปเนี่ยไปเพื่อไปเป็นเปรตโดยที่ไม่ช่วยเหลือใคร มันได้ไหมมันดีไหมล่ะเอารัดเอาเปรียบเขาอะ อยากได้ลูกเดียวเอารัดเอาเปรียบ ใช่ไหม เพราะนั้นเศรษฐีบ้านเราเนี่ยอย่าไปเรียกเศรษฐี ไม่ได้เศรษฐีจริงคำว่าเศรษฐีมัน มายังไงต้นตอมันมายังไงที่เขาแต่งตั้งกษัตริย์ต้องแต่งตั้งนะ เศรษฐีอะ สมัยก่อน ของเรานี่เห็นใครร่ำรวยก็เป็นเศรษฐี เอารัดเอาเปรียบประชาชนเบียดเบียนประชาชนก็ยังไปยกย่องกัน อย่างนี้สังคมมันจะไปได้ยังไงถ้าไม่รู้จักแยกแยะ ไม่ควรจะให้เกียรติ พวกที่เบียดเบียนประชาชนเอารัดเอาเปรียบ ใช่ไหม ทำมาหากินผิดของขายก็เอาให้เด็กอะไรมากๆ ได้เงินได้ทองมากๆเอาไปทำอะไร มีทรัพย์สินมากๆเอาไปได้ไหมล่ะ ก็ไปไม่ได้ ทำไมยังอุ้มกันไว้อยู่ ที่อาจารย์แบนท่านว่า มนุษย์เรานี่แปลกชอบหาเจ้าของทิ้ง ของที่ตัวเองต้องทิ้งเนี่ย ไปหาอะไรกันมากมาย ถ้ามีความสามารถในการหาก็ช่วยเหลือเขาสิเพื่อสร้างบารมีที่จะเป็นเศรษฐีข้างหน้า อันนี้ไม่เอาอยากจะเป็นเปรต อยากจะเป็นผู้ถ้าเป็นมนุษย์ก็ทำมาหากินไม่ขึ้น เพราะนั้นคนที่ทำมาหากินแล้วก็เสียเสียเสียนั่นนะคือพวกที่ไม่เคยให้มา มีอะไรก็เสียไม่ได้หาอะไรอะไรก็ได้มีอาชีพอะไรก็ ไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ อำนาจของทานไม่ส่งเพราะไม่เคยทำ เพราะเอาแต่ได้ไง พอได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็เลยทำอะไร ก็ฝืดหมด แต่ถ้าคนที่ให้ทานมาอะไรต่างๆเนี่ยพอได้อัตภาพเป็นมนุษย์มันก็อะไรก็ส่งเสริมมาทำอะไรก็ได้หมด แต่ทีนี้กิเลสมันก็หวงอีกอ่ะ พอได้มามันก็หวงอีกมันก็จะกลายเป็นนี่แหละใช่ไหมอุตส่าห์สร้างสมบารมีมาเป็นเศรษฐี แต่ตัวเองพอเป็นเศรษฐีกันจริงๆกูก็หวงหาอีกมันอะไรกลายเป็นไปเปรตอีกมันก็สลับกันอย่างเงี้ยเพราะความไม่เข้าใจไง ความไม่เข้าใจการนำอะไรการเวียนว่ายตายเกิดของชีวิต เพราะนั้นเรามาเป็นมนุษย์ก็ต้องศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไปเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่มันเพราะอะไร ถ้าดูจากคนเนี่ยทำไมคนนั้นเขาทำมาหากินขึ้นคนนั้นทำมาให้กินคนนั้นเขามีอำนาจคนนี้ไม่มีอำนาจเพราะอะไรก็ตั้งสมบารมีกันมาทางนั้นแหละ ใช่ไหมในสิ่งที่ดี แต่บารมีที่ควรสร้างที่สุดก็คือการปล่อยวาง ไม่ใช่มีอะไรก็ไปยึดพอมีอำนาจหน่อยก็บ้าอำนาจมีอะไรหน่อยมันไม่ใช่ไอ้นั่นนั่นจะพาไปต่ำ คนที่มีอำนาจ นั่นแหละ อุตส่าห์สร้างสมบารมีไม่ดีพอมีอำนาจมากูก็บ้า พอบ้าก็ทำผิดผิดก็ลงนรกอีกอ้าวเห็นไหม เพราะนั้นพระเจ้าท่านบอก เนี่ยที่หลวงตาท่านเทศมันตรงที่สุดเลยไม่มีใครเทศตรงหลวงตาเราต้องต่อสู้กับกิเลสเกิดมาเพื่อจะ ฟาดฟันกับกิเลสต่อสู้กับกิเลส กิเลสมันทำงานตลอดเวลา เพราะนั้นเราก็ต้องมีสติตลอดเวลาเพื่อจะยับยั้งกิเลส เพราะนั้นต้องฝึกสติตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับนั่นแหละมันจึงจะทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นดำรงชีวิตได้ถูก ถ้ามาปล่อยไปตามยถากรรมอย่างนี้มันก็เนี่ยแหละมันก็ไปตามกิเลสตามแต่จะพาไป ขึ้นขึ้นดอนดอน ก็ วันนี้ไว้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยท่านไผ่เขามา พูดต่อวันอาสาฬหะสำคัญยังไง รับพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนตีสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมมโน โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโกภวะ ภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุขโลกปยาเวลาโสกาสาตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสัทวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต